การจัดกิจกรรมเดิน วิ่ง ปั่น ธงตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
คือเอกองค์จอมทัพไทยผู้ทรงพระปรีชาชาญเป็นมิ่งขวัญเหล่าทหารทัพเปี่ยมล้นด้วยพระบารมี ขอถวายเทิดพระเกียรติด้วยจงรักและภักดีแด่ราชวงศ์จักรีของพระราชา คือหลักชัยของแผ่นดินผู้ทรงเปี่ยมพระเมตตา เป็นมิ่งขวัญปวงประชาทะสถิตในดวงใจ ทรงนำความร่มเย็น ทรงเป็นจอมปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ เป็นบุญของเราพ้องชาวไทยทั้งแผ่นดิน คือในหลวงผู้ทรงปิดทองหลังพระ คือในหลวงผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่สิบ
เราจะ สืบสานรักษา และต่อยอด และครองแผ่นดิน โดยธรรม เพื่อ ประโยชน์สุขแห่ง อาณา ราษฎร ตลอดไป
ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่สิบ ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวา ก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่สิบ ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรง พระ เจริญ